สวัสดีครับ พี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำ สิบ แผนการเล่นสไตล์ Long Ball Counter ที่ยืนสวยและเล่นเข้ามือประจำสัปดาห์นี้นะครับณเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็จะมาแนะนำสไตล์ Long Ball Counter นะครับแผนที่บอกเลยว่าคุณลองเล่นแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนครับคลิปนี้ขอสัก สี่ร้อย ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบายด้วยนะครับเดี๋ยวจะแนะนำทั้งแผนยอดฮิตแล้วก็แผนใหม่ไปด้วยนะครับเผื่อหลายคนกำลังตามหาอยู่โอเคไปดูแผนแรกครับรหัสแผน หนึ่ง สิบเอ็ด หนึ่ง กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับหนึ่งตัวแรกคือทวีปยุโรปต่อไป สิบเอ็ด นะครับให้เลือกที่ซีรีส์ บี เค ที ครับแล้วก็ให้เลือกทีมที่หนึ่งครับเอสโมสรนี้นะครับรหัสแผน หนึ่ง สิบเอ็ด หนึ่ง กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้ครับก็ไปกดที่ตัวโค้ด Change Formation แล้วก็กดที่ Default ครับอันนี้สำหรับมือใหม่ที่อยากเปลี่ยนแผนนะก็จะเป็นแผน สี่ สี่ สอง นะครับแผนนี้ถ้าใครจะเล่นรับแน่นๆแล้วเปิดบอลยาวๆโต้กลับเร็วโอ้โหโหดเลยนะครับอันนี้ผมจะแนะนำเลยถ้าใครต้องการแต้มนะแนะนำให้เล่นแผนนี้ครับแล้วก็ Long Ball Counter สุดจัดแน่นอนครับรหัสแผน หนึ่ง สิบเอ็ด หนึ่ง ต่อไปนะครับไปดูแผนที่มีตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกสองตัวนะครับแล้วก็มีปีกต่ำรหัสแผน หนึ่ง ห้า สิบห้า กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับหนึ่งตัวแรกคือทวีปยุโรปครับต่อไปห้าให้เลือกที่ลีกอังกฤษดิวิชั่นสองครับแล้วก็ให้เลือกทีมที่สิบห้าครับเอโคเวนชี่ บี ครับรหัสแผน หนึ่ง ห้า สิบห้า กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้ครับก็ไปกด default ไปเอตัวนี้นะครับก็สามารถเปลี่ยนเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกได้นะครับทั้งสองตำแหน่งตัวนี้ด้วยนะครับเอโอเคนะครับถ้าใครจะเล่นแผนอ่าตรงนี้นะครับถ้าเปลี่ยนทั้งสองมันก็จะเป็น สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับโอเคเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ดูเอมันก็จะเป็น formation สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ถ้าใครอยากเล่นแผนแบบนี้แนะนำเลยครับแผนของสโมสรโคเวนที่คือคำตอบของคุณครับสไตล์ Long Ball Counter รหัสแผน หนึ่ง ห้า สิบห้าโอเคนะครับไปดูแผนยอดฮิต กันบ้างครับ อันนี้จะเป็นสไตล์ Long Ball Counter ถ้าใครจะเล่นแผนนี้สไตล์ Long Ball Counter แนะนำทีมนี้ครับ รหัสแผน หนึ่ง ห้า สิบ กดไปที่สโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ หนึ่งตัวแรกก็คือทวีปยุโรป ต่อไป ห้า ให้เลือกที่ลีกอังกฤษดิวิชั่นสองครับ แล้วก็ให้เลือกทีมที่ สิบ นะครับเอทีมสโต๊ก อาร์ ดับเบิลยู ครับ หรือสโต๊กซิตี้นั่นเองครับรหัสแผน หนึ่ง ห้า สิบ กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับเอบอกเลยว่าแผนนี้เป็นแผนยอดฮิตที่ทุกคนเล่นเยอะมากๆนะครับ สไตล์ Long Ball Counter สุดจัดแน่นอนทีมสโต๊กซิตี้รหัสแผน หนึ่ง ห้า สิบ ดูแผนต่อไปครับ ไปดูแผน สี่ สาม สาม ที่เป็นสไตล์ Long Ball Counter กันบ้างครับรหัสแผน หนึ่ง สิบสอง หนึ่ง กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ โอเคหนึ่งตัวแรกคือทวีปยุโรปต่อไป สิบสอง นะครับ สิบสอง ให้เลือกที่ลีกสเปนครับ กดเข้าไป แล้วก็ให้เลือกทีมที่ หนึ่ง ครับในสโมสรวัสโกนะครับ กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ formation สี่ สาม สาม ถ้าใครอยากได้กลางยืนต่ำๆแผน สี่ สาม ก็แนะนำแผนนี้ครับ สไตล์ Long Ball Counter ครับรหัสแผน หนึ่ง สิบสอง หนึ่ง ไปดูหน้า สอง กันบ้างครับนี่หน้า สอง ที่แบบกองกลางเรียงหน้ากระดานครับรหัสแผน หนึ่ง สิบ สิบสาม กดไปที่สโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ อันนี้บอกเลยว่าแท็กติก Long Ball Counter จ๋าๆนะครับหนึ่งตัวแรกคือทวีปยุโรปต่อไป สิบ นะครับ ให้เลือกที่ลีกอ่าอิตาลีนะครับ กดเข้าไป แล้วก็ให้เลือกทีมที่อ่าสิบสาม นะครับเอมโปลี เอ ครับ กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับ กด default ไป เฮ้จะเป็น formation สี่ สาม หนึ่ง สอง แต่แนะนำเลย ผมจะแนะนำตรงนี้ให้เป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับ หนึ่ง ตัวครับเน่มันจะโอเคมากๆเลยครับรหัสแผน หนึ่ง สิบ สิบสาม แท็กติก Long Ball Counter สุดจัดแน่นอนครับ ต่อไปครับ ไปดูแผน สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง อีกทีมหนึ่งครับ ทีมนี้ก็แบบจ๋าๆเลยสไตล์ Long Ball Counter ครับรหัสแผน หนึ่ง ห้า สิบเจ็ด กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับหนึ่งตัวแรกนะครับก็คือทวีปยุโรปต่อไป ห้า นะครับ ให้เลือกที่ลีกอังกฤษดิวิชั่นสองครับ แล้วก็ให้เลือกทีมที่ สิบเจ็ด นะครับเฮ้สโมสรนี้นะ สโมสรวัตฟอร์ดเองนะครับได้แผนหนึ่ง ห้า สิบเจ็ดกดดันไป back กลับ มาดูการยืนของแผนนี้ครับ ก็จะคล้ายๆกับแผนก่อนหน้านี้นะครับ แต่สไตล์จะเป็น สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เอ่อ formation จะเป็น สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เหมือนกัน แต่ Long Ball Counter เหมือนกันครับ แต่ลองเล่นแล้วก็คล้ายๆกันเองครับ ก็เผื่ออยากใครอยากได้ หลากหลายทีมก็แนะนำนะครับ Long Ball Counter ทีมวัตฟอร์ดรหัสแผนหนึ่ง ห้า สิบเจ็ด ครับ บอกเลยว่าถูกใจแน่นอนครับ ต่อไปไปดูแผน สี่ สาม สาม ที่กองกลางยืนทางออกนิดนึงครับ อันนี้จะเป็นสไตล์ Long Ball Counter ครับรหัสแผน สอง เจ็ด สาม กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ สองตัวแรกคือเซาท์อเมริกา ต่อไป เจ็ด นะครับ ให้เลือกที่ National แล้วก็ สาม ให้เลือกที่ทีมชาติเอกวาดอร์ครับ รหัสแผน สอง เจ็ด สาม กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปนี่ครับกองกลางมันจะยืนทางออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ปีกตรงนี้มันจะ ยืนไม่ค่อยห่างกันกับกองกลางนะครับ บอกเลยว่าสุดจัดแน่นอนรหัสแผน สอง เจ็ด สาม ไปดูแผน สี่ สาม สาม ที่กองกลางจะยืนเรียงกันแบบนี้ครับรหัสแผน สอง เจ็ด สอง กดไปที่สโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ สองตัวแรกคือทวีปเซาท์อเมริกาต่อไป เจ็ด ให้เลือกที่ National ครับ แล้วก็ให้เลือกที่ทีมชาติโคลอมเบียครับ กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับเฮ้นี่เป็น formation สี่ สาม สาม ที่เราต้องการครับรหัสแผน สอง เจ็ด สอง tactic Long Ball Counter จ๋าๆเลยครับ มาดูแผน สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง กันบ้างครับ ที่ปีกมันยืนสูงครับ สไตล์ Long Ball Counter นะครับรหัสแผน หนึ่ง สิบเจ็ด ยี่สิบสอง กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ หนึ่งตัวแรกคือทวีปยุโรปต่อไป สิบเจ็ด ให้เลือกที่ National แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ให้มาเลือกที่ทีมชาติ โรมาเนียครับรหัสแผน หนึ่ง สิบเจ็ด ยี่สิบสอง กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับ เออก็จะเป็น formation สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ครับ ถ้าใครจะเล่นแผนนี้สไตล์ Long Ball Counter แนะนำนะครับ ทีมชาติโรมาเนีย คือคำตอบของคุณครับรหัสแผน หนึ่ง สิบเจ็ด ยี่สิบสอง มาดูแผนหลัง สาม กันบ้างครับ แผนสุดท้ายของคลิปนี้ครับรหัสแผน สี่ หนึ่ง สิบ กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ สี่ตัวแรกก็คือเอเชียโอเชียเนียต่อไป หนึ่ง ให้เลือกที่เจลีก ดิวิชั่นหนึ่งครับ แล้วก็ ให้ไปเลือกที่สโมสรเนี้ยเฮชูดานนะครับ รหัสแผน สี่ หนึ่ง สิบ กดดันไป back กลับ ก็ไปกด default ดูครับ เอถ้าใครชอบแผนหลังสามแล้วก็ตรงนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกได้ คนก็เล่นหลังสามเยอะนะครับเนี่ย บอกเลยว่าถ้าใครคุมกองหลังเป็น มันสุดมากๆนะครับแผนนี้มันโอ้โหไม่ใช่ขี้ๆเลยนะครับลองเล่นแล้วคุณจะติดใจแน่นอนนะครับสำหรับแผนหลังสามนี้โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับที่เล่นสไตล์ Long Ball Counter บอกเลยว่าสไตล์ Long Ball Counter ก็เป็นสไตล์หนึ่งที่คนเล่นเยอะกันมากๆนะครับถ้าใครอยากได้แผนอะไรหรือแผนไหนสไตล์ไหนก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจัดให้แน่นอนครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้อง Pes mobile ด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ